ตักกินเข้าปากครับลูกอืมโอ้โหทุกคนดูสิครับ
โอ้โห เก่งมากครับเก่งมา
ดูครับดูครับอาชีกินข้าวเองครับ
กโอ้โหเก่งจังเลยคร
มีผักด้วยนัะข้าวต้มอาชีมีผักด้วยนะ
บกินผักด้วยนะ กินผักด้วย
เออ
เก่งมากครับ
อาชีกินผักด้วยนะครับอืม
อ่าแต่กินเลยลูกกินเลยกินเลยโอ้กินเยอะแล้วเนี่ย กินหลายคำเลยนะเนี่ยเก่งจริงๆเลยครับ
อ่ะ เอาโชว์ให้ทุกคนดูสิครับเอาเอาตักโชว์สิตักโชว์สิตักโชว์สินี่ไงเห็นไหม
ไหนโอ้โห อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหมโอ้หกแล้ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับน้องกินเลยลูกกินเลย
อ้าวหกแล้วไม่เป็นไรครับอ่าโชว์โชว์โชว์ตักโชว์ครับนี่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 ไงนี่ไงนี่ที่ตักโชว์ครับผมตักโชว์ให้ดูหน่อยนี่ไงครับนี่ทำงี้ทำงี้ลูกนี่ไงครับของอาชีนะครับก็ต้มนะครับมีผักด้วยนะ
อ้ามเลยลูกอ้ามเลย มีผักด้วยนะ อ้ามเลยลูกอ้ามเลยอ่า
อ่า
อ้ามเลยลูกอ้ามเลย
มีผักด้วยแล้วชีจะอ้ำให้ดูครับหนึ่งจองจ้ำอ้ำหม่ำยังหม่ำยังโอ้ดูดูเอาดูดูดูเอาครับ
เอา โอ้โหเก่งจังเลยคร
สวัสดีครับทุกคั
บ
นวันนี้อาชีมากินข้าวต้มครับอาชีมันอาชีกินเองครับวันนี้ ไม่ให้ใครป้อนเลยครับ
แน่เก่งจังเลยครับอ้ำอ้ำให้ดูหน่อยอ้ำให้พี่ดูหน่อยเร็วอ้ำเลยอ้ำให้พี่พี่ดูหน่อยอุ้ยเนี่ยมีคนดูเยอะเลยเนี่ย
อ่า เออมีคนอยากเห็นอาชีกินข้าวครับ
อุ้ยอยากเห็นอาชีกินข้าวจังเลย
มาเด้ออ้ำหน่อยครับ เอา
เอา
เอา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 อ้ำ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 ให้ดู
โอ้โห อ้ำเลยอ้ำเลยลูกอ้ำเลยเออเอออ้ำเลย
อ้าวอาชีมัมมัมครับเอามัมเลยเอามัมใส่ปากครับลูก
อ้ำเลยลูกอ้ำเลย
เออเอาใส่ปากเลยอ้ามอ้ามโอ้โห
อ้ำเลยลูกอ้ำอ้ำ โอ้โห
อาชีกินข้าววันแรกครับกินเองครับไม่ให้ใครป้อนครับ
อือหื ออร่อยมากครับ
มีผักด้วยครับวันนี้ แม่ข้าวต้มแม่ทำข้าวต้มให้ครับ มีผักด้วยครับผม
มีผักด้วยนะ เก่งครับ
เก่งครับผม
เก่งมากครับ
อ่า
โหมันหกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรครับกินเลยกินเลยอ้ำเลยลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็เก่งครับ
อ้ำเลยลูก
ตอนนี้อาชีพกำลังหัดกินเองครับผม
อ้ำเลยลูกอ้ำเลย
อ่าหัดกินเองเนาะไหนชี้ตักให้ดูหน่อยครับ
ไหนไหนลองกินให้ลูกกินเลย
ตักให้เอาตักให้ทุกคนดูหน่อยครับลูกไหนไหนยังไงลูก
ไหนลองกินข้าวกับอะไรครับ
ไหนไหนทุกคนดูนะชี้ตักขึ้นมาแล้วครับนี่ไงครับข้าวต้มอาชีครับ
นี
นี่่
เอ้ยอ้ำเลยทีนี้เลยั
ข้าวต้มอาชีคร บมีผักด้วยครับ
อ้ำเลยลูกอ้ำเลย
เดี๋ยวอาชีจะกินให้ดูครับ อาชีกินให้ดูหน่อยลูกอ้ำอ้ำ โอ้โห
โอ้ยเข้าจมูกไปแล้ว
อ้ำนี่ไง
โอ้ยเข้าจมูก
นี่ไงครับ
โอ้โห อร่อยมากครับ
วันนี้อาชีไม่ให้ใครป้อนนะครับ
<laughs>
ขึ้นไปหน้าแล้ว โอเคไม่เป็นไรลูก
เธอกินไปหลายคำแล้วนะ
อ่า
กินเยอะแล้วนะ
อ่ากินเยอะแล้วเอา
โอ้โห อร่อยมากเลย
อ่าโห
เออมาม้ามมาม้ามโอ้โอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรกินเลยกินเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำมาม้ามาม้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันหกไม่เป็นไร
มีขึ้นหัวแล้ว
เอาเข้าปากลูก
อ้ำเลยลูกอ้ำเลย
ทำเลยทำเลยไหนดูสิโอ้โห
พี่กัสมาดูน้องกินข้าวพี่กัส
พี่การมาดูน้องกินข้าว
อ้ำโออ้ำโอเก่งจังเลยครับเก่งจังเลยคร
อ้ำโอ้โห ดูสิดูสิ ดูสิครับทุกคนั
บ
อาชีเอา
เอ้า
มันหล่นนะลูก
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกกินมาในถ้วยกินในถ้วย อ้ำเลยลูกอ้ำเลย
อ้ำอ้ำเลยมีผักด้วยนะทุกคนดูผักทุกคนมีไข่ด้วยมีผักด้วยนะ
โอ้โหน่ากินจังเลยคร
อ่า เห็นไหมัครับเอาเองเลยครับตักเองเลยครับตักเองครับเข้าปากเองครับ
บ
อ่ามีไข่ด้วย
อืมอ้ำเลยลูกอ้ำเลย
โอ้โหน่ากินน่ากินน่ากินโอ้โหอ่า
โอ้โห
โอเคไม่เป็นไรอ้ำเลย
อ้ำเลยลูกอ้ำเลยลูก
อ้ำเลย อ้ำตักกินเองเลยครับวันนี้ครับไม่มีใครป้อนครับไม่ให้ใครป้อนเลยครับ
ขอกินข้าวเองครับวันนี้
ขอกินข้าวเองวันนี้อาชีขอกินข้าวเองครับ
กินเลยลูกกินเลย
เก่งไหมเก่งไหมพี่กัสดูสิ
พี่กัสน้องเก่งไหมพี่กัส
อ้ำให้ดูหน่อยอ้ำอีกคำหนึ่งลูกอ้ำอ้ำ
อ้ำเลยลูกอ้ำเลย
อ้ำเลย เห็นไหมเห็นไหมหมามาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหมีโชว์ด้วยนะ
มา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  เฮ้
ชี้กินข้าวเองครับวันนี้อ่ะ เอาเลยลูกเดี๋ยวพ่อดูนะเดี๋ยวแม่วันนี้พ่อจะป้อนไม่ให้ป้อนครับ วันนี้เป็นวันแรกครับที่อาชีจะกินเองครับ
เอาแล้วเอาแล้วมั่วแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเก่งครับ
เก่งเก่งเก่งกินเลยลูกกินเลยกินเลยอ้ำเลยลูกอ้ำเลย
เห็นไหมเห็นไหม ดีใจได้กินข้าวเองอ่า
เอากินเลยลูกกินเลย อ้ำเลยครับ
อ้ำเลยครับ อ้ำอ้ำเป็นคน มามามานี่ไงโอ้มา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 
มามามัมเลยลูกมามัมเลยมามัมเลย
อิ่มหรือยัง
น่าจะอิ่มแล้วนะ
กินไปเยอะแล้วเนาะ
กินเยอะแล้วครับ
เมื่อกี้กินเยอะแล้วนะครับทุกคน
อ้ำเอาอ้ำเอา น่าจะอิ่มแล้วครับ
อ่า ที่อิ่มแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคนเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายทางแม่เร็วบ๊ายบายทางแม่
เร็วๆบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว นี่นี่พี่ๆอยู่นี่ลูกบ๊ายบายอิ่มแล้วครับจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย
บ๊ายบา ยจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย โอ้